เรื่องย่อละครเรื่องผู้บ่าวสุดซ่าส์กะอีหล่าขาซิ่งตอนที่ 22 ออกอากาศวันพุธที่ 9 กรกฎาคม 2568 เวลา 19 นาฬิกาทางช่อง 3 กด 33 ในขณะที่แซ่บรับบทโดยสมิธ ภาสวิชญ์และแหลมที่รับบทโดยเดนิส เจลีลชา รู้ความจริงและเคลียร์ใจกันแล้วว่าแซ่บเป็นผู้บริสุทธิ์ ทั้งคู่ก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้ครีมชีสที่รับบทโดยนุ่น ฑิฆัมพร เป็นพยานเพื่อเปิดโปงแผนของไอราดา ที่รับบทโดยผักไผ่ ปารีณา เพื่อล้มงานแต่งงานในครั้งนี้ต่อหน้าทุกคนให้ได้ ทางด้านหมู่แจ๊สที่รับบทโดยเต้ ชยพัทธ์ก็ต้องเจอกับบททดสอบสุดหินจากผู้ใหญ่หลอย ที่รับบทโดยปุ๊ มนตรี เพื่อพิสูจน์รักแท้ที่มีต่อครูสาลี่ ซึ่งรับบทโดยลิซ่า อลิซา ซึ่งนอกจากจะเอาใจช่วยหมู่แจ๊สแล้ว ครูสาลี่ก็ยังเอาตัวลงไปช่วยด้วยอีกแรง จนเป็นลมเป็นแล้งไป ส่วนข้าวเบือที่รับบทโดยบี ปรียาริน และเปรอะรับบทโดยพีค ภีรพล ก็ตามสืบหาหลักฐานเรื่องความเจ้าชู้ของโอบนิธิ ที่รับบทโดยยูโด ธรรม์ธัชจนเจอ แต่ก่อนที่จะถูกเปิดโปง โอบนิธิก็หาโอกาสรวบหัวรวบหางแหลมจนได้ ติดตามชมละครเรื่องผู้บ่าวสุดซ่าส์กะอีหล่าขาซิ่ง ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 19 นาฬิกาทางช่อง 3 ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด 3 plus